บทที่ หกสิบหก เต็มไปด้วยชีวิตชีวา โดย อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี หลังจากวันวิกตอเรียแปลงผักของข้างทางหน้าทางเข้าพื้นที่ประมงของชินสือโอล้วนปลูกผักผลไม้ไว้เต็มไปหมด มะเขือเทศ มะเขือม่วงแตงกวาพริกพริกไทยถั่วแขกกระเทียมกุยช่ายและอื่นๆแต่ละอย่างล้วนปลูกไปครึ่งแถวถ้าพวกนี้โตหมดทั้งปีพื้นที่ประมงคงไม่ต้องซื้อผักแล้ว ชินสือโอเอาราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แล้วก็แบล็คเบอร์รี่มาปลูกไว้ที่หลังแปลงผัก ถัดไปอีกก็เป็นเชอร์รี่หลังสุดก็เป็นแอปเปิลแดงอเมริกา แอปเปิลและสาลี่ ตามความสูงแล้วหน่ออ่อนต้นผักพุ่มเบอร์รี่แล้วยังมีต้นเชอร์รี่ต้นแอปเปิลความสูงเรียงกันไม่เป็นระเบียบแต่กลับดูสวย สองวันผ่านไปเมล็ดสาหร่ายก็โปรยจนหมดแล้ว คนขับเครื่องบินเกษตรอูฐหนอกเดียวบอกลากับชินสือโอกลับบริษัทซึ่งตั้งอยู่ที่ควิเบก เมล็ดสาหร่ายก็เหมือนกับวัชพืชขอแค่อุณหภูมิเหมาะสมขอแค่มีสารอาหารก็จะเติบโตอย่างรวดเร็ว ตอนนี้จิตสำนึกโพไซดอนอยู่ในทะเล ก็สามารถเห็นว่าในท้องน้ำมีสาหร่ายต้นเล็กๆพริ้วไหวอยู่ในน้ำ ทำให้พื้นทะเลไม่ดูร้างแล้งเดินไป ชินสือโอเริ่มซื้อปูก้ามดาบกับปูเสฉวนตามแผนที่วางไว้แล้ว เจ้าพวกนี้อาจไม่ค่อยอร่อยแต่กลับเป็นส่วนที่ระบบนิเวศพื้นที่ประมงที่สมบูรณ์แบบจะขาดไม่ได้ พวกมันอาจตัวเล็กแต่บทบาทใหญ่จนถูกขนานนามว่า นักเก็บขยะก้นทะเล สามารถกินสาหร่ายตายและในขณะเดียวกันก็เป็นอาหารให้กับพวกปลาหิมะ ปลาปากแหลมปลาเซลฟิชได้ด้วย ปูตัวน้อยจำนวนมากถูกโปรยลงทะเล ทำให้โลกใต้ทะเลที่เริ่มมีสาหร่ายดูคึกคักมากขึ้น ปลาหมึกหอมหมึกกระดองและปูก้ามดาบปูเสฉวนพวกมันล้วนเป็นสัตว์ที่อาศัยเป็นพื้นทะเล ปกติมองไปทางไหนก็เจอแต่ตอนนี้ที่ก้นทะเลไม่มีเปลือกหอย และแนวปะการังไว้ให้พวกมันซ่อนตัว พวกมันจึงได้แต่ซ่อนตัวอยู่ในทราย ต้องแย่งที่อยู่อาศัยกันอยู่บ่อยๆ แต่ที่ดีใจไปกับเรื่องนี้ที่สุดก็คือเหล่าปลาหิมะ และปลาเทราที่ค่อยๆโตขึ้นไม่ว่าฝ่ายชนะในการแข่งแย่งระหว่างลูกปลาหมึกและปูจะเป็นใคร ขอแค่ปะทะกันก็จะดึงดูดผู้ล่าอย่างปลาหิมะมา พอได้สาหร่ายเป็นฐานห่วงโซ่อาหารของพื้นที่ประมงเริ่มอุดมสมบูรณ์ ชินสือโอจึงทุ่มเงินซื้อลูกปลาแฮริ่งอีกห้าล้านตัว เหล่าปลาแฮริ่งที่ชินสือโอซื้อเข้ามาไม่ได้มีแค่เพียงชอนิดเดียว แต่มีหลากชนิดอย่างปลาซาดีนปลาแฮริ่งแอตแลนติกที่อยู่ในตระกูลปลาแฮริ่ง ไม่ว่าจะเป็นปลาซาดีนหรือว่าปลาแฮริ่งแอตแลนติกก็เป็นปลาที่ใช้เป็นอาหารที่สำคัญมาก และมีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเล ปลาแฮริ่งแอตแลนติกมีความสำคัญในการแปลงสารที่ผลิตโดยแพลงก์ตอน และรักษาจำนวนของสัตว์น้ำเปลือกแข็ง เคยและกุ้งอาร์กติกนอกจากนี้พวกมันยังเป็นอาหารสำคัญของสัตว์ที่อยู่สูงขึ้นไปในห่วงโซ่อาหารอย่างปลาหิมะ พื้นที่ประมงที่นิวฟันแลนด์ไม่ค่อยเพาะพันธุ์ปลาซาดีน เพราะปลาซาดีนเป็นปลาน้ำอุ่นนอกชายฝั่ง ปกติจะใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ องศา แม้ว่าพื้นที่ประมงในนิวฟันแลนด์จะมีกัลฟ์สตรีม แต่การจะเลี้ยงปลาซาดีนจำนวนมากก็ยังเป็นเรื่องค่อนข้างยาก ที่ชินสือโอซื้อคือปลาซาดีนแปซิฟิกมา ปลาชนิดนี้เป็นปลาประเภทที่เยอะที่สุดในหมู่ปลาซาดีน ส่วนมากจะกระจายอยู่แถวทะเลละแวกญี่ปุ่น หลายปีมานี้เพราะจำนวนปลาหิมะในพื้นที่ประมงนิวฟันแลนด์ลดลงอย่างมาก อุตสาหกรรมการประมงในแคนาดาจึงได้แต่นำเข้าปลาชนิดอื่นที่เหมาะต่อการเพาะพันธุ์เข้ามา ปลาซาดีนแปซิฟิกก็คือหนึ่งในนั้น การเพาะพันธุ์ปลาชนิดนี้ยังสามารถรับเงินชดเชยจากรัฐบาลได้ด้วย ปลาซาดีนทั้งหมดหนึ่งล้านตัวฉินสือโอใช้เงินไปสองแสนรัฐบาลให้ชดเชยมาแล้วแปดหมื่น ลูกปลาเป็นเรือถูกส่งมาที่พื้นที่ประมงต้าฉิน วินนี่กลับค่อยๆเกิดความสงสัยสุดท้ายเธอจึงทนไม่ไหวที่จะถามชินสือโอ พื้นที่ประมงคุณนี่ดูเหมือนจะซื้อไปเสียทุกอย่างเลยนะ แต่ก่อนไม่มีปลาแล้วเหรอ นี่พื้นที่ประมงเชียวนะทำไมอย่างกับสระว่ายน้ำใหญ่ที่ใส่น้ำทะเลไว้ ชาร์กตอบคำถามแทนชินสือโอด้วยน้ำเสียงหงอย วินนี่คุณก็รู้ว่าพื้นที่ประมงนิวฟันแลนด์เสื่อมโทรมแล้ว แต่คุณอาจไม่รู้ว่าตอนนี้พื้นที่ประมงนิวฟันแลนด์เกือบจะเสียหายหมดแล้ว ใช่แม้รัฐบาลจะใช้นโยบายฤดูตกปลาแต่ก็บังคับใช้ช้าเกินไปและอีกอย่างระบบนิเวศของพื้นที่ประมงไม่ได้ฟื้นฟูได้ด้วยแค่การห้ามจับปลา พื้นที่ประมงในทะเลใกล้เกาะแฟร์เวลเสียหายยิ่งกว่าอีก ที่นี่มีโรงงานเคมีที่น่าไปตายอยู่หลายโรง ทำให้น้ำทะเลปนเปื้อนรุนแรงปลาไม่มีทางมีชีวิตรอดได้ ซีมอนสเตอร์พูดขึ้นอย่างไม่สบอารมณ์ ชินสือโอพูดปลอบเขา ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆอย่าเศร้าไปเลยเราเริ่มใหม่ต้องสร้างพื้นที่ประมงยิ่งใหญ่ได้แน่ ชายฝั่งทะเลของพื้นที่ประมงต้าฉินยาวถึง สิบห้า กิโลเมตร ยื่นไปในกลางทะเลเกือบเกือบ สี่ร้อย กิโลเมตร พื้นที่กว้างใหญ่ถึง หกพัน ตารางกิโลเมตร กว้างมากๆ หลายๆคนอาจจะไม่รู้สึกอะไรกับเลขนี้ อาจต้องเปรียบเทียบสักหน่อยอ่างเจียวโจวในเขตหลู่ตงที่ประเทศจีนมีเนื้อที่ราวกว่า สี่ร้อย ตารางกิโลเมตร ส่วนอ่าวป๋อไห่ที่มีฉายาว่าแหล่งปลาของจีนมีเนื้อที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย ตารางกิโลเมตร ก็น่าจะพอรู้ว่าพื้นที่ประมงนี้ใหญ่แค่ไหนแล้ว ตั้งแต่เกาะแฟร์เวลไปจนกลางทะเล พื้นที่ประมงก็ใหญ่ขนาดวงรอบนั้น เพียงแต่พื้นที่ประมงนิวฟันแลนด์ตอนนี้ไม่มีมูลค่า ไม่มีปลาหิมะแล้วถ้าจะสร้างพื้นที่ประมงใหญ่อย่างพื้นที่ประมงต้าฉินตั้งแต่ต้นก็ต้องการเงินทุนอย่างน้อยราวๆเป็นสิบล้านดอลลาร์แคนาดา เจ้าของพื้นที่ประมงจะไปมีสิบล้านดอลลาร์แคนาดาได้ไง ต่อให้มีเงินเยอะขนาดนี้งั้นทำไมต้องเปิดพื้นที่ประมงละ ไปลงทุนไอทีเล่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ทองไม่ดีกว่าเหรอ พื้นที่ประมงตอนนี้ถือว่าฟื้นฟูไปในส่วนของทะเล ทีนี้ก็ต้องสร้างสิ่งก่อสร้างการก่อสร้างท่าน้ำสองท่าก็เร่งให้ไวขึ้นแล้ว บริษัทก่อสร้างวิวก็กำลังเร่งออกแบบ ชินสือโอยังซื้อไฟล่อปลาพลังงานแสงอาทิตย์มาติดไว้ในพื้นที่ประมงเพื่อให้ปลามั่นคงขึ้นด้วย แม้ไฟล่อปลาจะแพงแต่สำหรับพื้นที่ประมงที่เลี้ยงปล่อยก็เป็นของจำเป็น สัตว์ทะเลส่วนใหญ่ชอบแสงไฟล่อปลาส่องทั้งกลางวันกลางคืนแน่นอนว่าสามารถล่อให้ปลามาอาศัยอยู่รอบๆได้ ไม่ออกจากพื้นที่ประมงไปในทะเลลึก ไฟล่อปลาแบบที่ชินซือโอซื้อเป็นไฟที่ทันสมัยที่สุดในระดับนานาชาติ แบ่งเป็นสายสายสายหนึ่งความยาวก็มักจะถึง ยี่สิบแปดถึงห้าสิบ เมตร เรียงกัน สิบถึงยี่สิบ เส้นโดยมีจำนวนไฟแสงเย็นต่างกัน มีตั้งแต่บริเวณตื้นจนไปถึงทะเลลึก ด้านบนสุดของไฟล่อปลาเป็นแผ่นชาร์จไฟพลังงานแสงอาทิตย์ที่ลอยอยู่เหนือน้ำ พอตกกลางคืนก็จะแปรเป็นพลังงานไฟฟ้ารักษาความสว่างของไฟซึ่งช่วยออมแรงของเจ้าของพื้นที่ประมงได้มาก ชินซือโอยังวางแผนจะสร้างประภาคารสักที่ แต่นี่ก็เป็นเรื่องทีหลังตอนนี้ยังไม่วางแผนจะทำ กลางวันของวันหนึ่งชินซือโอกำลังคิดจะไปตระเวนรอบพื้นที่ประมงดูว่าไฟล่อปลาทำงานเป็นไงบ้าง ทันใดนั้นหูจือกับเป้าจือก็วิ่งมาอย่างรีบร้อน พอเห็นเขาก็เห่า ฮ่องฮ่อง ไม่หยุด วินนี่จะเข้าไปปลอบเจ้าสองแสบหูจือกระโดดออกจากอ้อมกอดของเธอ ผงกหัวขึ้นเห่าไม่เลิก ชินซือโอรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น เขาให้วินนี่ปล่อยเป้าจือเจ้าสองตัวก็รีบวิ่งออกไปนอกบ้านแล้วหันหน้ากลับมาเห่าเรียกเขา ชินซือโอเลี้ยงหูจือกับเป้าจือด้วยวิธีเลี้ยงปล่อยมาโดยตลอด สองตัวนี้ได้พลังโพไซดอนไปก็ฉลาดไม่เบา หลังจากที่มาอยู่พื้นที่ประมงก็ตระเวนไปรอบ รู้จักเฝ้าบ้านตั้งแต่เล็กๆ ชินซือโอเดาว่าหูจือกับเป้าจืออาจจะเจอคนขโมยปลาหรือแอบตกปลาในพื้นที่ประมง การตกปลาในทะเลที่แคนาดาไม่ได้ทำได้ตามใจชอบ จะตกปลาจะต้องมีใบรับรองอีกอย่างถ้ามาตกปลาในพื้นที่ประมงก็ต้องจ่ายเงิน ใช่ว่าเป็นคนจากประเทศพัฒนาแล้วว่าจะเป็นคนดีไปเสียหมด ที่แคนาดาก็มีคนแอบตกปลาสองวันก่อนก็มีข่าวที่ช่องโทรทัศน์เซนต์จอห์นว่ามีคนที่แอบเข้าไปตกปลาห้าคนแล้วถูกเจ้าของพบ ทั้งสองฝ่ายเกิดปากเสียงกลุ่มคนแอบเข้ามาตกปลาชกต่อยเจ้าของจนบาดเจ็บ ชินซือโอตามไปหูจือกับเป้าจือก้าวขาน้อยๆวิ่งอย่างรวดเร็ว มาที่พื้นที่ประมงสิบกว่าวันทั้งกินดีอยู่ดีทั้งได้พลังโพไซดอนคอยบำรุงร่างกาย เจ้าสองตัวโตและแข็งแรงขึ้นขนสีทองบนตัวที่อย่างกับเคลือบทองเป็นชั้นๆแสงส่องลงไปยังแสบตา วิ่งตามหมาไปบนหาดสิบกว่านาทีชินซือโอก็ชักเซ็งขึ้นมาดูท่าพื้นที่ประมงนี้ใหญ่ไปก็ไม่ดี แค่จะไปขวางคนขโมยของยังเปลืองแรงขนาดนี้ ในที่สุดทั้งสองก็ผ่อนความเร็วลง ทั้งสองหมอบลงครึ่งตัวแล้ววิ่งไปด้านหน้าแบบแอบๆโดยไม่มีใครสอน พอถึงตรงนี้ชินซือโอก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ที่แท้ก็มีไอ้คนสองคนนี้ปรากฏตัวบนหาด พวกเขากลับดูไม่เหมือนแอบเข้ามาตกปลา เพราะไม่มีอุปกรณ์แต่ทั้งสองต่างสะพายกระเป๋าที่ใหญ่ราวกระป๋ากีตาร์มาด้วย สองคนกำลังก้มลงหาบางอย่างบนหาดทราย พลางคุยเล่นกันเป็นพักๆดูมีความสุข ชินซือโอเดินเข้าไปแล้วถามขึ้น ไฮเพื่อนพวกนายมาทำอะไรกันที่นี่ ทั้งสองเป็นคนวัยกลางคนอายุสามสิบกว่า โกนหัวล้านทั้งหน้ามีกล้ามเนื้อปูดดูดุดัน แค่ท่อนบนก็มีรอยสักเต็มไปหมดดูดูแล้วไม่ใช่คนดีอะไร เรื่องอะไรของแก หนุ่มร่างใหญ่คนหนึ่งพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยดี อีกคนกลับมองชินซือโออย่างตกใจแล้วพูดขึ้น เพื่อนแล้วนายคิดจะมาทำอะไรที่นี่ ชินซือโอพูดตอบ นี่คือพื้นที่ประมงของฉันนายว่าฉันยุ่งได้ไหม พอได้ยินที่เขาพูดชายทั้งสองก็อึ้งไปคนหนึ่งในนั้นพูดขึ้น พื้นที่ประมงเก่าๆนี่ไม่ได้เจ๊งไปนานแล้วเหรอ ทำไมถึงมีเจ้าของอีก อีกคนกระแอมไอแล้วพูดขึ้น โอเคเพื่อนเราไม่รู้ว่าพื้นที่ประมงนี้มีเจ้าของแล้ว งั้นก็ขอโทษด้วยที่รบกวนเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวนี้ จะไปเดี๋ยวนี้ เพื่อนเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เราแค่จับเต่าได้ไปหกตัวมันก็ไม่เท่าไรนี่ ชายที่ออกปากก่อนหน้านี้พูดขึ้น คิ้วของฉินสือโอขมวดเข้าหากันเขามองไปที่กระเป๋าเป้บนตัวทั้งสอง พวกนายมาจับเต่าทะเล เต่าบึงจุด ทางตะวันออกของหาดนี้ก็คือปากอ่าวภูเขาหิมะซึ่งเป็นถิ่นของเต่าบึงจุด อีกอย่างเต่าบึงจุดจะขึ้นมาวางไข่บนหาดช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะจับพวกมันได้ง่ายที่สุด